สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เหมือนเดิมนะคะ สอนการใช้งานโปรแกรมประมวลผลคำหรือว่า Microsoft Word นะคะ วันนี้พูดถึงหนังสือราชการนะคะ หนังสือราชการภายนอกนะคะ ตัวแรกที่เราจะเรียนรู้ก็คือหนังสือราชการภายนอก หรือว่าหนังสือออกหนังสือส่งที่มีหัวเป็นตาครุฑนะคะ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มเรียนกันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นอ่าลืมไปเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะอย่าลืมไปทบทวนนะคะ เรื่องของระเบียบหนังสือราชการภายนอก ในส่วนของตรงนี้มีคลิปก่อนหน้าไปแล้วนะคะ ย้อนกลับไปดูได้เลยครูจะอธิบายให้รายละเอียด แต่ว่าวันนี้เราก็ต้องเอาตัวนี้มาจับอยู่ดีเนาะว่านะคะ รูปแบบแบบฟอร์มเขาต้องมีอะไรบ้างไปค่ะ เริ่มที่เปิดโปรแกรมนะคะ ไปที่โปรแกรมด้านนี้เนาะ Start นะคะ เลือก All Program ค่ะ แล้วก็ไปหา Microsoft Office นะคะ หาสัญลักษณ์ที่เป็นตัว W สีน้ำเงิน เห็นไหมคะ Microsoft Word คลิกมาเลยนะคะ เลือกเอกสารเปล่าเหมือนเดิมค่ะ เมื่อได้เอกสารแล้วนะคะ ระเบียบให้เราตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ ก็ไปที่ริบบอนเค้าโครงหน้ากระดาษนะคะ เลือกขนาดเป็นไซส์ เอ สี่ นะคะ ในการวางแนวก็จะเป็นแนวตั้งนะคะ ระยะขอบนะคะ เราคลิกที่เมนูระยะขอบไปที่ระยะขอบแบบกำหนดเองค่ะนะคะ เครื่องของคุณครูตั้งเป็นเซนติเมตรไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สบายใจอ่านะคะ ด้านบนเขาบอกว่าต้อง สองจุดห้า ใช่ไหมคะ เราก็ปรับไป สองจุดห้า ด้านล่างนะคะ สองเซนติเมตร ด้านขวามือเท่าไหร่คะ สอง เช่นกัน แล้วก็ซ้าย สาม ค่ะ ตกลงได้เลยนะคะ อ่าเรียบร้อยนะคะ การตั้งค่าหน้ากระดาษ อ่าต่อไปค่ะ ตั้งค่าฟอนต์นะคะ แล้วก็ขนาดของฟอนต์ Ctrl A หนึ่งครั้งนะคะ เป็นการคลุมหน้ากระดาษของเรา แล้วไปเลือกในในส่วนของฟอนต์ให้เป็น ที เอช สารบัญพิมพ์ ที เอช ค่ะ แล้วก็ ข้อที่หนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาให้เรา เราก็มาไล่เนาะว่า ที เอช สารบัญ พี เอช เค เลือกฟอนต์ที่ สิบหก นะคะ แล้วก็ Enter ทีหนึ่งนะคะ ขนาดฟอนต์ของเราก็จะมา มาเริ่มพิมพ์เอกสารกันนะคะ อันดับแรกครุฑค่ะ เราต้องเอาครุฑออกมาก่อนนะคะ เลือกที่ริบบอนแทรกนะคะ เลือกในกลุ่มเมนูภาพประกอบ เลือกเมนูนะคะ รูปภาพจากไฟล์นะคะ แล้วก็ไปเบ้าหาเลยค่ะนะคะ ที่เราเก็บไว้นะคะ ครุฑของครูครูเลือกไว้เรียบร้อยละ เก็บไว้เรียบร้อยนะคะ ครุฑระเบียบกำหนดไว้ว่าครุฑในหนังสือส่งหรือว่าหนังสือราชการภายนอกมีขนาดไซส์เป็นสามนะคะ ความสูงเป็นสามตัวเองเปลี่ยนความสูงอย่างเดียวได้เลย เดี๋ยวความกว้างเขาจะปรับให้เราอัตโนมัตินะคะ Enter ทีหนึ่ง เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็อ่ะรูปภาพเรียบร้อยละ คลิกที่รูปหนึ่งครั้งนะคะ ริบบอนที่มันจะเพิ่มมาเป็นสีม่วงๆคือริบบอนรูปแบบ ถ้าเราคลิกที่พื้นนะคะ ตัวพื้นที่การทำงานไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเห็นไหมคะ มีริบบอนทั่วไปนะ คลิกที่ตัววัตถุหรือว่า object หรือว่ารูปครุฑนะคะ ที่รูปภาพรูปแบบก็จะมา เขาก็จะมีกลุ่มเครื่องมือในการช่วยเหลือรูปภาพ อันนี้เรียนรู้กันไปแล้ว อันนี้พูดย้ำอีกแล้วนะคะ เราก็ปรับในส่วนของ อ่า เขาเรียกอะไรอะ ลำดับเนาะการทำงานของรูปภาพของเรานะคะ การ เลือกรูปภาพให้อยู่เป็นข้างหลังหรือข้างหน้าอะไรก็แล้วแต่เลือกได้หมดค่ะ ส่วนครูครูขออนุญาตอยู่ข้าง นะคะ ข้าง หลังแล้วกันอ่ะอยู่ข้างหลังนะคะ ถ้าเราไม่ได้เลือกตรงนี้นะคะ เวลาเราคลิกที่รูปภาพมุมบนขวามือของรูปก็จะมีตัวเลือกเค้าโครงให้เหมือนกันนะ เราก็คลิกตรงนั้นได้เหมือนกันนะคะอ่ะหลังจากนั้นค่ะ เราไปที่นะคะ ในส่วนของหน้าแรกนะคะ แล้วก็ ปรับกึ่งกลาง นะคะอ่ะครูขอโทษ เมื่อสักครู่นี้เราปรับเค้าโครงของของรูปภาพก่อนนะคะ เวลาเราติ๊กรูปภาพ พอเวลาที่เราไปหน้าแรก ตัวการจัดกึ่งกลางจะไม่เกิดขึ้น เราก็สามารถทดแทนได้ตรงไปที่ตำแหน่งใช่ไหมคะ เลือกวางตำแหน่งรูปภาพ เราจัดวางตำแหน่งรูปภาพให้อยู่กึ่งกลางนะคะ แทนเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เรียบร้อยละ รูปภาพเราเสร็จละได้ตามที่เราต้องการนะคะ ตามระเบียบ cursor ของเราจากที่เมื่อสักครู่เราไม่ได้จัดการรูปภาพ cursor เราอยู่ที่ ที่ปลายขาครุฑใช่ไหมคะ ตอนนี้ cursor เราอยู่ที่บรรทัดแรกของหน้ากระดาษของเราเรียบร้อยนะคะ ที่ในระเบียบอ่ะเขาให้บอกว่า อยู่ตรงปลายเท้าครุฑนะคะทำยังไงให้มันอยู่ที่ปลายเท้าครุฑนะคะ เราเอา cursor ไปกระพริบที่บรรทัดแรกนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราไปที่เค้าโครงหน้ากระดาษ แล้วปรับนะคะในส่วนของระยะห่างก่อนหน้านะคะ ให้กลายเป็น หกสิบ อันนี้ครูวัดมาแล้วนะคะ แน่นอนปลายเท้าครุฑนะคะ หกสิบ point นะคะ อ่าเรียบร้อยนะคะ แต่พอเราตั้งค่าไว้แล้วค่ะ ครั้งแรกอย่าลืมบรรทัดต่อไปเราต้องเปลี่ยนค่าเขาด้วยนะคะอ่ะพอเราตั้งเรียบร้อยค่ะ เราก็พิมพ์เนื้อหานะคะ ในส่วนของเนื้อหาหนังสือราชการของเราที่นะคะ เลขที่หนังสืออ่ะที่เคาะสองเคาะ ตรวจสอบยังไงว่าเราเคาะสองเคาะหรือไม่นะคะ ไปที่หน้าแรกเห็นไหมคะ ดูนะคะ ตัวแสดงนี่นะคะ ที่เป็นรูปชาร์ปคลิกหนึ่งครั้งเห็นไหมคะเขาก็จะมีตัวนี้นี่แสดงให้เรานะคะคลิกออกไป อ่ะเคาะสองเคาะนะคะ เลขที่หนังสือขออนุญาตนะคะ เป็นเลขที่หนังสือหน่วยงานครัวกันเนาะนะคะ ก็สท ศูนย์ หกห้านี่นะคะ อะไรก็ว่ากันไปนะคะ หลังจากนั้นเราได้ที่ละลำดับที่ อะไรคะลำดับต่อไปลำดับที่สองใช่ไหมลำดับที่สองก็คือส่วนราชการเจ้าของหนังสือก็คือที่อยู่ใช่ไหมคะ อ่าทำอย่างไรนะคะที่อยู่ อย่าลืมสอนไปแล้วเรื่องของการใช้แท็บนะคะเดี๋ยวที่อยู่ก็จะอยู่ที่ปลายเท้าครุฑด้านขวาเราจะไปใช้สัญลักษณ์แท็บ นะคะแท็บซ้ายอ่าเลือกสัญลักษณ์นี้ออกมาดูที่ ruler ของเรานะคะแล้วเราจะมาจัดวางไว้ที่ ruler ใครที่ในเครื่องของตัวเองยังไม่มี ruler นะคะ ไปที่ริบบอนมุมมองแล้วติ๊กไม้บรรทัดอย่างนี้ค่ะนี่แต่ถ้ามีอยู่แล้วนะคะอยากต้องการเอาออกก็ติ๊กออกไปแค่นั้นเองเนาะอ่ะกลับมาที่เดิมนะคะพอเราได้ไม้บรรทัดแล้วเรามีสัญลักษณ์แท็บที่เป็นแท็บซ้ายเรียบร้อย เราเอาเมาส์นะคะไปวางไว้ตรงไม้บรรทัดครูขออนุญาตวางสักประมาณสิบเอ็ดละกัน ตรงนี้ปรับเปลี่ยนได้นะคะเพราะว่าสถานที่หน่วยงานชื่อที่อยู่แต่ละที่ก็จะมีความยาวสั้นไม่เหมือนกันเราจะใช้ประมาณสามบรรทัด นะคะเสร็จแล้วค่ะ นี่ cursor กระพริบอยู่ที่นี่เดี๋ยวเคาะทีนึงให้ตัวหนังสือมันตัดกันไปก่อนเสร็จแล้วกดนะคะแท็บ ที่คีย์บอร์ดหนึ่งครั้งนะคะเห็นไหมคะแท็บเรา cursor เราก็จะกระพริบไปที่ แท็บที่เราตั้งไว้นะคะเสร็จแล้วเราก็พิมพ์หน่วยงานของเรานะคะได้เลย อ่ะนะคะทีนี้เราก็พิมพ์ชื่อหน่วยงานที่อยู่ค่ะอ่าพอเราเคาะ enter ไปเราตั้งระยะนะคะห่างไว้ที่หกสิบ point ใช่ไหมคะเราก็พอเรา enter เห็นไหมคะมันก็จะห่างออกไปตรงนี้เราก็ปรับนะคะในส่วนของตรงนี้ค่ะให้เป็นศูนย์เหมือนเดิมก่อนอ่าศูนย์ นะคะหลังก็ต้องเป็นศูนย์เหมือนกันนะคะอ่าเสร็จแล้วก็ enter นะคะทีนึงเนาะนะคะเราก็จะได้ในส่วนของอ่าเอกสารของเรามา ถ้าเราไม่ปรับที่เค้าโครงตรงนี้นะคะทุกคนสามารถเข้ามาที่มุมเล็กๆตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะสามเหลี่ยมคลิกทีหนึ่งตั้งค่าย่อหน้านะคะตรงนี้ก็ได้เขาก็จะมีเห็นไหมคะระยะของระยะห่างเป็นศูนย์ศูนย์ระยะบรรทัดนะคะอ่า หนึ่งเท่านะคะหนึ่งเท่า หนึ่งจุดห้า นะคะหรือว่าหนึ่งเท่าหนึ่งเท่า หนึ่งจุดแปดอะไรอย่างเงี้ยนะคะของเราก็หนึ่งเท่านะคะเราก็ตกลงตามปกตินะคะ พอเราตั้งค่าเรียบร้อยนะคะเหมือนเดิมค่ะ เรายังคง อยู่ที่แท็บซ้ายอยู่นะอ่ากดแท็บที่คีย์บอร์ดหนึ่งครั้งค่ะที่อยู่อ่าขอโทษค่ะต้องเป็นเลขไทยเนาะก็จะเป็นสอง อ่าสามหกนะคะอ่าตำบล บางพระสมมตินะคะอำเภอ เมืองนะคะ ขึ้นบรรทัดใหม่กดแท็บอีกครั้งหนึ่งค่ะจอจุดตราดนะคะรหัสสองสาม สองสามศูนย์ศูนย์ศูนย์อ่ะทีนี้นะคะทุกคนดูได้ว่าเอ๊ะทำไมตรงนี้ระยะห่างมันต่างกันนะคะเราก็นะคะตรงนี้ครูลืมปรับให้มันเป็นศูนย์นั่นเองนะคะ นี่นะคะก็จะเท่ากันแล้วนะคะอ่ะเรียบร้อยที่นะคะอ่ะที่มาแล้วก็นะคะที่ตั้งเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะนี่สมมติที่ตั้งเราโอเคมันสามารถไปได้ไกลกว่านี้เราก็สามารถที่จะโยกย้ายเข้าไปได้นะคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะวันเดือนปีนะคะก็ enter ครั้งหนึ่งค่ะอ่าพอ enter แล้วเราเคลียร์ค่าแท็บเราทิ้งได้เลยนะคะพอเราเคลียร์แท็บเราทิ้งเรียบร้อยเรานะคะจะต้องตั้งแท็บใหม่นะคะ อ่าระยะของวันที่เขาบอกว่าให้อยู่ที่หางครุฑใช่ไหมหางครุฑนะคะทีนี้หางครุฑตรงไหนล่ะนี่แท็บซ้ายใช้เหมือนเดิมค่ะแท็บมีความสำคัญนะอ่านะคะเหมือนเดิมค่ะอยู่ที่เลขแปดค่ะหลังจากนั้นกดแท็บที่คีย์บอร์ดหนึ่งครั้งค่ะแล้วก็วันที่นะคะได้เลยก็จะเป็นวันนี้วันที่ ยี่สิบสมมติยี่สิบสามนะคะมิถุนายน สองห้าหกสามนะคะ ซึ่ง นะคะไม่มีปีพศนะนะคะ ระยะนะคะเดี๋ยวเราจะตั้งทีเดียวพิมพ์ทีเดียวเลยเดี๋ยวจะมาตั้งกันอ่ะต่อไปค่ะ เรียนลำดับที่สี่นะคะ เรื่องก่อนเรื่องก่อนเอาเรื่องนะคะเคาะสองเคาะนะคะเรื่องอะไรขออนุญาตเรื่องนะคะการสร้าง จดหมายแล้วกันอ่า ก็ว่ากันไปนะคะสมมตินะคะเรียบร้อยอ่าเรียนเรียนใครก็เรียนเคาะสองเคาะเหมือนเดิมนะคะเรียนผู้อำนวยการอ่านี่นะคะเสร็จแล้วพอเรียนก็อะไรต่อคะ อ้างถึงอ่าเราก็อ้างถึง อ้างถึงเคาะสองเคาะเหมือนเดิมค่ะอ้างถึงหนังสือนะคะเลขที่อะไรก็ว่าไปนะคะหลังจากอ้างถึง สิ่งที่ส่งมาด้วยอ่าสิ่งที่ส่งมาด้วย มาด้วยอ่าเราก็ enter พิมพ์ enter พิมพ์ตามปกตินะคะสิ่งที่ส่งมาด้วยถ้ากรณีที่ส่งสิ่งที่ส่งมาด้วยมีหนึ่งชิ้นเราก็เคาะ นะคะที่ space bar สองอันก็คือเคาะสองเคาะเสร็จแล้วก็พิมพ์สิ่งที่ส่งมาด้วยได้เลยอย่างเช่นนะคะหนังสือตอบรับหรือแบบตอบรับสมมุตินะคะแบบตอบรับอ่าแบบตอบรับ นะคะ แล้วเราก็ นะคะอย่าลืมเมื่อสักครู่เราไม่ได้เคลียร์ค่าแท็บเนาะเราก็นะคะเคลียร์ค่าแท็บเดิมทิ้งก่อนก็ได้ค่ะหรือจะไม่เคลียร์ก็ได้กดแท็บไปค่ะอ่าจำนวนอ่าเคาะสองเคาะ อ่าหนึ่ง ฉบับอ่ะสมมตินะคะแค่นี้แต่ถ้ามีสองอันมากกว่าหนึ่งเป็นสองนะคะทำยังไงนะคะ อ่ะกลับไปก่อนนะคะ เราก็จะเป็นหนึ่งจุดนะคะ เคาะเนี่ยนะคะมันจะเคาะตรงกันได้ไหมถ้าเราจะทำให้หนึ่งมันเคาะตรงกันนะคะอ่ะเราก็เคาะหนึ่งหนึ่งสองเรียบร้อยเอาแท็บนะคะออกมา เพื่ออะไรเพื่อเลขที่ของเราอะค่ะมันจะตรงกันเราก็ดูเนาะเนี่ยนะคะ เราเอาแท็บอะค่ะมาวางตรงที่เมื่อสักครู่ cursor เราวางทิ้งไว้อ่าเสร็จแล้วเราก็หนึ่งนะคะเสร็จแล้วก็อ่าแบบตอบรับนะคะแบบตอบรับเสร็จแล้วเราก็ แท็บไปจำนวนเท่าไหร่อ่ะจำนวนสองฉบับนะคะ เสร็จแล้ว enter ครั้งหนึ่งค่ะกดแท็บที่คีย์บอร์ดหนึ่งครั้งเห็นไหมคะ พอเราพิมพ์สองเลขสองกับเลขหนึ่งเราจะเท่ากันนะคะจะตรงกันถ้าเราเคาะ spacebar ที่คีย์บอร์ดปุ๊บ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  มันจะไม่ตรงแน่นอนนะคะเพราะว่าตัวอักษรเราแต่ละอันนะมันไม่เหมือนกันมีทั้งตัวอักษรมีทั้งตัวเลขแต่ถ้าเราใช้สัญลักษณ์แท็บเข้ามาช่วยเห็นไหมคะเลขหนึ่งเลขสองมันจะตรงกันอ่าแล้วก็ เออแล้วแต่ค่ะ อ่านี้นะคะแล้วก็แท็บอีกเหมือนเดิมค่ะจำนวนเท่าไหร่จำนวนสามฉบับ อ่ะก็ว่าไปเนาะอ่าสามฉบับแบบนี้นะคะขออนุญาตนะคะ อ่าสามฉบับ อ่ะโอเคไหมนะคะอ่าอันนี้นะคะในส่วนของตรงนี้ ค่ะหลังจากนั้นค่ะเรียบร้อยเรียนเรื่องอ้างถึงสิ่งที่แนบมาด้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อหาบ้างเนื้อหาในนะคะเนื้อหาในของเรา นะคะพอเราเริ่มพิมพ์เนื้อหาในนะคะหนังสือราชการเขาบอกว่าเนื้อหาในจะแบ่งเป็นสามย่อสาม part ใช่ไหมคะย่อหน้าแรกก็คือเหตุที่มาของหนังสือแล้วก็ย่อหน้าที่สองก็คือจุดประสงค์ที่มีหนังสือแล้วก็ย่อหน้าที่สามพูดไปไม่นี่เนาะพูดไปเดี๋ยวนี่อ่ะฮะมีสามย่อหน้าใช่ไหมคะภาคเหตุภาคความประสงค์ภาคสรุปซึ่งแต่ละภาคย่อหน้าเข้าไป สองจุดห้า เซนติเมตรนะคะและและเห็นไหมคะระยะระหว่างระหว่างนะระหว่างรอยต่อของแต่ละ enter นะคะก็คือหก point อันนี้เดี๋ยวเราตั้งพร้อมกันครั้งสุดท้ายง่ายที่สุดเนาะอ่ะกลับมาค่ะ สองจุดห้า อยู่ตรงไหนอ่าแท็บเนี่ยเราสร้างไปแล้วแท็บก่อนหน้าของบรรทัดอื่นไม่เป็นไรถ้าเราเคลียร์ทิ้งก็จบไม่เป็นไรค่ะแต่อันนี้ใช้ต่อใช้ต่อก็อันนี้ค่ะไปดึงแท็บให้มันอยู่ที่ สองจุดห้า เซน แล้วคลิกแท็บค่ะ เขาก็จะไปที่ย่อหน้าตั้งขนาด สองจุดห้า ตามที่เราตั้งไว้ครูโกหกหรือเปล่าไป double click ก็ได้ค่ะที่แท็บเห็นไหมคะเขาจะบอกเราว่าตำแหน่งของแท็บหยุด สองจุดห้า อ่าแล้วก็ตกลงไปอันนี้คือถูกต้องนะคะเสร็จแล้วเราก็พิมพ์ค่ะอ่าตามเนื้อหาเนาะภาคเหตุละกันอ่ะครูพิมพ์แค่นี้นะคะภาคเหตุ อืม แล้วครูขออนุญาตเนาะดอเด็กยาวเลยนะคะ ครูขออนุญาตซักแค่ สามบรรทัดนะคะ อ่ะแค่นี้นะคะเหมือนเดิม ภาคที่สองค่ะอ่าภาคที่สองคือ ภาคความประสงค์อ่าเราก็กดแท็บหนึ่งครั้งเพราะเราสร้างไว้แล้วใช่ไหมคะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะเสร็จแล้วก็ภาคความประสงค์ อ่านะคะครูขออนุญาตเป็นกอไก่ยาวๆนะคะ เพื่อความรวดเร็ว อันนี้ครูขอสัก สองบรรทัดครึ่งนะคะภาคที่สามภาคที่สามแท็บเราสร้างไว้แล้วก็สบายละกดแท็บได้เลยภาคที่สามคืออะไรคะภาคสรุปอ่ามาภาคสรุปครูขออนุญาตพิมพ์ภาคสรุปนะคะ เพื่อความรวดเร็วเนาะ ภาคสรุป ขออนุญาตเป็นสอเสือยาวๆนะคะ อ่าภาคสรุปสั้นๆสั้นๆนะคะพอภาคสรุปเรียบร้อยค่ะ อ่าภาคสรุปเรียบร้อยจริงๆภาคสรุปของครูเอาแค่ ครึ่งบรรทัดก็ได้เนาะโปรดพิจารณาโปรด โปรดอนุมัติโปรดทราบอะไรเงี้ยนะคะครูเอาแค่นี้อ่าเรียบร้อยค่ะหลังจากนั้นขอแสดงความนับถือนี่นะคะขอแสดงความนับถือขอแสดงความนับถือระเบียบบอกว่าให้ตรงกับอะไรคะ วันที่หรือว่าปลายเนี่ยหางครุฑเหมือนเดิม นะคะสัญลักษณ์แท็บเหมือนเดิมค่ะแท็บซ้ายนะคะอย่าลืมนะ N cursor ของเราต้องไปอยู่ที่จุดนั้นก่อนด้วยนะนะคะเราก็ enter ทีหนึ่งก่อนนะคะให้ cursor เราปัดมาอีกบรรทัดหนึ่งเพื่อที่จะตัดค่าคำสั่งของบรรทัดถัดไปก่อนหน้าเราเนาะนะคะเราไปที่แท็บแล้วรีนี่ค่ะไม้บรรทัดเหมือนเดิมเลขอะไรคะเลขแปดคือกึ่งกลาง อ่าเสร็จเรียบร้อยตั้งค่าแล้วกดแท็บทีนึงค่ะอ๋อขอโทษมีค่าแท็บเดิมเราอยู่ไม่เป็นไรค่ะปล่อยเข้าไปเลยนี่นะคะเสร็จแล้วก็ขอแสดงความนับถือค่ะ แสดงความนับถือ นะคะ โอเค ระเบียบว่าไงอีกนะคะขอแสดงความนับถือเรียบร้อย enter สาม enter enter ที่สี่คือชื่อของผู้อะไรคะบังคับบัญชาที่เราจะต้องใส่ใช่ไหมคะอย่างของครูก็ผู้อำนวยการวิทยาลัยนะคะก็จะเป็นชื่อท่านใช่ไหมคะบรรทัดที่สี่เคาะหนึ่งสองสามสี่บรรทัดที่สี่พิมพ์อย่างนี้นะคะแต่ถ้าเกิดเอกสารเราเนื้อหามันเยอะมากแล้วด้านล่างที่เป็นส่วนของเจ้าของเรื่องแจ้งเนี่ยมันเยอะตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมตามความสวยงามแต่ถ้าตามระเบียบคือสี่ enter นะคะเราก็ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าสี่เสร็จแล้วอะไรคะ เหมือนเดิมนะคะสัญลักษณ์แท็บถ้า เรากดแท็บเข้าไปเลยนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ตัวแท็บที่เป็น แท็บซ้ายเริ่มตรงขอไข่ขอแสดงความนับถือเหมือนกัน แต่ชื่อของผู้อำนวยการเรานะคะ ความยาวสั้นไม่เท่ากัน ถูกไหม ทำยังไงนะคะ ให้มันปรับ balance ให้เราอัตโนมัตินะคะ เคลียร์ค่าแท็บทิ้งเลยค่ะ อ่า เคลียร์ค่าแท็บทิ้งเลย เปลี่ยนสัญลักษณ์แท็บเป็นแท็บอะไรคะ กึ่งกลางนะคะ แท็บกึ่งกลาง เสร็จแล้วไปที่ไม้บรรทัดค่ะ ลากกึ่งกลางให้อยู่ในขอแสดงความนับถือเนี่ย อ่า ดูซิกึ่งกลางอยู่ตรงไหนนะคะ กึ่งกลางอยู่ของของครูประมาณที่ เอ่อ เก้าจุดห้า เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเคาะแท็บที่คีย์บอร์ดนะคะ เคอร์เซอร์เราก็พลิกมาอยู่กึ่งกลาง วงเล็บเปิดค่ะ นะคะ นางสาว รจนา เคาะเคาะ งามพัก สมมตินะคะ ให้ตัวเองเป็นผู้อำนวยการไปละ เรียบร้อย เห็นไหมคะ เขาจะปรับ balance ให้เราจัดกึ่งกลางของข้อความให้เราเสร็จสรรพเรียบร้อยเลย Enter อีกทีนึงค่ะ ทีนี้อีกรอบนึง ผู้อำนวยการนะคะ โอ้ไม่เอาดีกว่ามันจะดูนั่นไปเนาะ ครูดีกว่า ครู อ่า พนักงานราชการครูนะคะ พนักงานราชการ อ่า เห็นไหมคะ ปรับกึ่งกลางให้เราอัตโนมัติ อ่า เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้ว ต่อไปค่ะ ในส่วนของเจ้าของเรื่อง อ่า เขาบอกว่าให้ enter สี่เหมือนกัน แต่ว่ากระดาษของเราเนี่ยเพียงพอแค่ไหนเราก็ปรับนะคะ ตามสมดุลนะคะ สมมติว่าครูไปสักสาม อ่า สี่ ตามระเบียบเลยนะคะ ส่วนราชการเจ้าของเรื่อง อ่า ก็จะเป็นสมมติว่าวิทยาลัยครูเนาะ ขอโทษตรงงานอันนี้แล้วกัน งานบริหารนะทั่วไป ทั่วไปนี่นะคะ โทรอันนี้ปรับเปลี่ยนได้ตามหน่วยงานนะคะอ่ะสมมติมีแค่นี้แล้วกัน มีแค่นี้ง่ายๆ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ พิมพ์เรียบร้อยแล้วค่ะ ตั้งค่านะคะ มาตั้งค่าปรับ ปรับ ปรับนะคะ อืมนะคะ ระเบียบเขาเนาะ อันนี้อยู่ที่นี่นะคะ ปลายปลายเท้าคุด อันนี้ถูกต้องนะคะ ระยะนะคะ ระหว่างนะคะ ที่อยู่วันที่เรื่องเรียนอ้างถึงสิ่งที่แนบมาด้วย ระยะห่าง หก point นะคะ เราคลิกคุมเลยค่ะ ลากคุมตั้งแต่บรรทัดสุดท้ายของที่อยู่นะคะ วันที่เรื่องเรียนอ้างถึงสิ่งที่แนบมาด้วยชิ้นที่หนึ่งนะคะ อ่า แล้วเราก็ไปที่เหมือนเดิมค่ะ เค้าโครงหน้ากระดาษ ปรับนะคะ ระยะห่างก่อนหน้าให้กลายเป็น หก point นะคะ แค่นี้เองเห็นไหมปรับให้เราเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของสิ่งที่แนบมา ถ้าเป็นสิ่งที่แนบมาที่มีสองชิ้นสามชิ้น ระยะถัดไปเขาไม่ได้ปรับหก point เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะ ปล่อยเขานะคะ หลังจากนั้นอ่านะคะ สิ่งที่แนบมาสุดท้ายชิ้นที่เท่าไหร่ เราเลือกบรรทัดนั้น แล้วคลุมมาบรรทัดแรกของย่อหน้าภาคเหตุนะคะ แล้วปรับหก point เหมือนเดิม นะคะอ่าหก point ทีนี้บางคนเอามันมีสองชิ้นอาจารย์มันมันห่างไปด้วยเลยทำยังไงก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็กลับเอา cursor ไปกระพริบด้านด้านด้านหน้าก็ได้ด้านบนก็ได้นะคะ แล้วก็ไปปรับเป็นศูนย์แค่นั้นเองนะคะเขาก็จะกลับมาให้นะคะ แล้วต่อไปค่ะ ระยะนะคะระยะอ่าของภาคอะไรคะภาคความประสงค์ใช่ไหมนะคะ ที่จะต้องห่างจากภาคเหตุบรรทัดสุดท้ายหก point เหมือนกันก็ cursor กระพริบที่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ ปรับหกเหมือนเดิมค่ะ ภาคสรุปคลิกที่ด้านหน้าปรับหกนะคะ ขอแสดงความนับถือก็เช่นกัน cursor กระพริบปรับหกนะคะ อืม แค่นี้เองเราก็จะได้เอกสารของเราเรียบร้อยนะคะ หนังสือราชการอ่ะเราก็มาเช็คซิ ตรงไหมนะคะอ่าตั้งค่าหน้ากระดาษเรียบร้อย ระยะปลายเท้าครุฑนะคะ นี่นะคะ จังหวัดของเราเห็นไหมเราก็ปรับหกค่ะ ระยะหกนี่นะคะหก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 นะคะหก แล้วก็หกแล้วก็หกแล้วก็หกหนึ่งสองสามบรรทัดที่สี่ชื่อนามสกุลนะคะหนึ่งสองสามอันนี้บรรทัดที่สี่ส่วนของ นี่นะคะหน่วยงานต้นเรื่อง เป็นอันเรียบร้อยสำหรับหนังสือราชการพรีวิวดูสักหน่อยสิว่าเอกสารของเรารูปแบบเป็นยังไงนะคะ นะคะก็พรีวิวดูอ่าเรียบร้อยค่ะสำหรับหนังสือราชการภายนอกหรือว่าหนังสือออกนะคะ เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในส่วนของหนังสือราชการภายในจ้ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะคะ